ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมนั้นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดี วันนี้มาทำยำทรงเครื่อง เป็นยำหมูยอเจ ยำรวมมิตรนั่นเอง ก็จะมีหมูยอเจนะครับผม มีขึ้นช่าย มีมะเขือเทศ มีลูกชิ้น มีเห็ดหูหนู มีแตงกวา แตงกวาจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เราเนาะ เห็ดนางฟ้านะครับผม นี่หมูยอแล้วก็แครอทนะครับผม แล้วก็มะเขือเทศลูกใหญ่นะครับผม แล้วก็ใส่เขาเรียกว่าใส่เอ่อ ใส่พวกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้นะครับผม เห็ดต่างๆ เห็ดออริจิอะไรเงี้ย เห็ดเอ่อเห็ดโคน เห็ดกิมจิ ดอกสีขาวหรือว่าสีน้ำตาลประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีพริกแดงแล้วเนี่ยนะครับผม แล้วก็จะมี ซอสพริก แล้วก็ซอสมะเขือเทศเนาะ ผมจะมาทำสูตรให้ดูว่าการปั่น น้ำจิ้มนี่มันจะมีความแซ่บมาก แล้วก็ปรุงด้วยเกลือ รสดีเจนะครับผม หรือว่าผงชูรสนะจะเข้ากันนะ ผงชูรสนี้จะเข้ากันมากกว่าเนาะ อืมทานกับผักสลัดเนาะ จัดเสิร์ฟตามของเราตามต้องการเนาะ แล้วก็อ่าประมาณนี้ใส่เกลือนะครับผม อืม ประมาณนั้นนะครับผม ก็มันก็จะมีความอร่อยเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูเห็ดทุกอย่างนะ ผมเอาไปลวกน้ำก่อน หมูยอก็ลวกน้ำ เห็ดนางฟ้าก็ลวกน้ำ คือทุกอย่างลวกน้ำให้หมดเลยนะครับผมประมาณนี้ จะยำวุ้นเส้นจะยำอะไรก็ช่าง ก็ต้องลวกให้เสร็จก่อนเนาะประมาณนั้น แต่ว่าเห็ดเอ่อเห็ดโคนใหญ่เนี่ยลวกนานๆหน่อยเพราะว่ามันจะมีกลิ่นเยอะนะครับผมประมาณสังเกตไหมผมจะลวกจะจะไม่ลวกเห็ดพร้อมกันเนาะประมาณนี้ อืม เราจะลวกเห็ดเห็ดเอ่อ เขาเรียกว่าเห็ดเอ่อเห็ดโคนใหญ่ก่อนนะครับผมประมาณนี้ อืมนี่ก็จะมีมะเขือเทศใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาปั่นพริกแกงกัน อ่าเขาเรียกว่าน้ำยำกันเนาะน้ำยำก็จะใส่มะอ่าน้ำตาลปี๊บนะผมถ้าไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใช้น้ำตาลทรายแดงแต่น้ำตาลปี๊บจะอร่อยกว่าเนาะแล้วก็พริกแดงสด ประมาณนี้นะผมแล้วก็อ่ารากขึ้นช่ายรากขึ้นช่ายจะมีประโยชน์กว่าหมายถึงว่ามันจะมีความหอมกว่ามันจะเข้ากันกว่าเข้ากันกว่ารากผักชีเนาะประมาณนั้นมันจะชูรสกว่าว่าอย่างนี้ละกันนะผมใส่ซอสผมใส่ซอสเอ่อ ซอสพริกไปด้วยซอสพริกเจเนาะแล้วก็ซอสมะเขือเทศเจนะครับผมประมาณนี้อ่าใส่ลงไปแล้วเราก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ไปปั่นเลยครับผมอืมปั่นให้มันละเอียด นะครับผม ปั่นให้มันได้ที่ประมาณนี้ คือก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำสูตรยำไปแล้วเนาะอันนั้นจะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะอ่ะให้ดูแต่ละสูตรแต่ละสูตรว่าว่าแบบไหน นะครับผมเออเสร็จแล้วพอเราปั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยมาตั้งกระทะครับผม ตั้งกระทะลงไปเลย แล้วก็ เขาเรียกว่าเหมือนมาผ่านความร้อนอ่ะพัชเจอไรให้มันร้อนให้พริกมันสุกให้ทุกอย่างมันสุกแล้วเราสามารถเก็บไว้ได้ได้นานแบบเป็นเดือนๆเลยครับผมมันมันจะไม่เสียนะประมาณนี้ สามสี่ เดือนผมก็ลองมาแล้วมันก็ไม่เสียนะครับผมประมาณนั้นอืม นะครับผมแล้วก็ปิดให้มันสนิทเนาะอืม เราสามารถทำปริมาณเยอะแล้วก็เก็บไว้ได้นะอยากยำเมื่อไหร่ก็ยำได้อันนี้ก็จะก็เป็นมาทำที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมศูนย์โรงทานเนาะเป็นศูนย์โรงเจนะครับผมก็จะทำมาก็เลย มาทำให้ดูอ่าตอนที่ว่าปรุงน่ะใส่เกลือใส่ผงชูรสรสดีเจลงไปเนี่ยอ่าอาจจะไม่ได้เห็นบางบางตอนบางฉากจะไม่ได้เห็นเนาะแต่ผมก็จะพากย์ให้แต่ยังไงก็ให้ติดตามอ่านดูสูตรผมจะเขียนสูตรไปให้เนาะบางทีว่างานมันยุ่งมากยุ่งจริงๆพี่แต่ว่าทำไมผมผมก็แบบความสามารถพิเศษเนาะจับโทรศัพท์ถ่ายได้ไหมอ่าก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปด้วยนะผมไปผัดรวมกันเลยทีเดียวภาพมันอาจจะแบบ ไม่ได้ปะติดปะต่อกันเนาะเพราะว่าบางทีตั้งเตา สามสี่ เตาเรียงกันเลยแล้วก็ สามสี่ เตาอ่ะหลายเมนูเรียงกันเลยอันนั้นก็ใส่อันนี้ก็ใส่อันนี้ก็ใส่ก็คือแบบตัดถ่าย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 รวมกันแล้วก็ค่อยมาแยกคลิปต่างหากเอาก็ความสามารถพิเศษประมาณนี้นะครับผมนี่ก็เป็นน้ำจิ้มที่อร่อยเดี๋ยวเราจะไปยำกันเนาะอ่าประมาณนี้ยำแล้วก็คลุกๆอืม ผมพากไปนี่ผมก็น้ำลายสอแล้วนะครับผมน้ำลายสอแล้ว <laughs> ประมาณนี้ก็มีขึ้นช่ายไหมเราจะใส่ขึ้นช่ายกันนะครับผมคือมันจะชูรสนะครับผมขึ้นช่ายถ้ายำน่ะมันจะมีความชูรสกว่าอ่าแล้วก็อย่าลืมน้ำมะนาวนะครับผมเป็นสิ่งสำคัญเนาะประมาณนี้ก็แตงกวาแตงกวาเราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เราเนาะถ้าอยากจะปริมาณเยอะหรือว่าบางทีอยากจะทำเขาเอาแตงมาเยอะเราก็ต้องมาทำอ่าดัดแปลงร่วมบุญกุศลไปด้วยกันแต่ว่าขยำอะไรให้ทุกอย่างเรียบร้อยชิมคือทำให้มันเข้มข้นแล้วค่อยใส่แตงไปทีหลังเนาะอืมเพราะแตงมันจะมีน้ำอย่าขยำนาน อ่าผมก็มาทำ guideline ให้ดูเนาะเราอยากจะยำแบบไหนวัตถุดิบแบบไหนตามใจชอบของเราเลยนะครับผมก็สีสันน่าทานไหมล่ะครับผมฝากผลงานต่อไปด้วยนะครับผมอนุโมทนาสาธุกับพี่น้องทุกท่าน
ฉลองเธอคนของฉันอยู่ด้วยกันในความสุข ทำมันนำพาชีวิตใจเราก็เป็นสุขสันต์ ทุกครั้งที่เจอกันหัวเราสนุกสนานสังคมนั้นตลกจริงหัวใจเราพองโต คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอกำลังนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่าง คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน รวมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ คนของฉันใจจริงแท้ อยู่ด้วยเธอไม่เหงาเลย เธอปั๊มมันนำทางเสมอ สังคมนั้นคิดถึงเธอ เวลานั้นผ่านไปไว กลับคืนมายังเป็นสุข อยู่กับเธอใจไม่ว่า คนของฉันอยู่ตลอด ตอนนี้เมื่อยามค่ำคืน ร่วมกันหัวเราะเสียงดัง สังคมนั้นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ